Math for Chem วันนี้ใครยังปัดเลขทศนิยมไม่เก่ง มาดูกัน เด็กๆ คนไหนที่กำลังเรียนเคมีม.4 อยู่ โดยเฉพาะเรื่องโมลและสูตรเคมี แล้วรู้สึกว่าหาเลขไม่ถูกปัดเลขไม่ได้ ลองมาดูวิธีนี้กันนะคะ 2 ตัวเลขนี้มีค่าเท่ากัน วิธีการนะคะ เลขตัวหน้าต้องมากกว่า 1 และไม่เกิน 10 เราจะทำการเลื่อนจุดทศนิยมนะคะ เลื่อนไปข้างหน้าค่ะ จนกระทั่งมันมีค่าน้อยกว่า 10 ก็จะได้เป็น 6.02 การเลื่อนไปข้างหน้าจากเลข 602 เหลือ 6.02 ทำให้ค่าน้อยลง เราต้องการให้มันได้ค่าเดิม ดังนั้นเลขชี้กำลังต้องมีค่ามากขึ้น เพื่อให้ 2 ตัวเนี้ยมีค่าเท่าเดิม 6.02 จาก 602 ได้รับการปัดตัวเลขมา 2 ตำแหน่ง จาก 21 เป็น 23 ในขณะที่เลขตัวที่ 2 เราต้องขยับจุดถอยหลังค่ะ 1 2 3 3 ตำแหน่งค่ะ เหลือ 6.02 เมื่อเลขข้างหน้ามีค่ามากขึ้นจาก 0.006 กลายเป็น 6 กว่าๆ เลขข้างหน้ามีค่ามากขึ้น เลขชี้กำลังต้องมีค่าน้อยลง น้อยลงกี่ตำแหน่ง 1 2 3 จาก 26 ก็จะเหลือ 23 รูปนี้และรูปนี้จะได้มาเป็น 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 หรือเรียกว่าเลขอะโวกาโดที่เด็กเคมีทุกคนคุ้นเคยกันนั่นเองค่ะ